หมาแล้วมาแล้วโอ้ของแท้ของแท้อีกแล้วพอช่องเถอะยิงงบัตรหนึ่งปฏิช่องยังอยู่นะนี่ของแท้ของแท้อีกแล้วคอยพักกันนี่พักกันช่วยนะมาเป็นอะนแล้วเนยเห็ดอันนั้นล่ะผานะเห็ดผาช่วยช่วยนั่งมาเดินต้องนั่งเดินนิดเดีย ปะปังดูอันนี้สอนอันเอาอันใหม่เชื่อแล้วก็ตักเอาอันเก่าไปเบื่อแล้วมาเลยเอฟซีมาฟันเกตของเสียเบียได้มือนไรอืมของว่างกมาเนี่ยอ้าวตัดทายเฉลี่ีเพรานพี่น้องสบายตีตอนดึกๆนี่เป็นเวลาอยู่เที่ยงคืนทุกคน เหงือกเหงือกลอยหอยตีหนึ่งนะผู้เพศกันครับกินข้าวตำลักมั้งลุกออกมากกเจอข้าวต้มหอยกินประมาณไปโโออ็ดก็หนอยละไปเจะออกไปการเลยไปรอเชืดดามปลาไหลผู้แต่ก้าวนะว่าจะออกแต่เขาแรงผู้แหละมุดผ,ผลผ้าดังต้องไปขึ้มากฝนจะตกตื่นก็ตกแล้วตอนนี้นะแต่ก,ะตะตก็แต่ตกคักแต่พิษต้นไม้นะติดตามมั่ง เอาออกไปกายไม่สมานเลยบ่อ่อนเพลในสุขภาพราก็ได้เต็มร้อยไปเลยข่าวบระท้องกับบ่คอนนี่เป็นอ้อไปแต่หัวแหลงก็ได้พ่นไปการเลาะพุละเต้อตาขแดงแกงพนละคนวันยังได้มาอ่าทะลุนม่งน้ำเข่าเจ้าสมานบ่ประ sort เพื่อกว่าจะไปรัดมุ่งและเลื่อนบ่พวกกูกึ๋งโย่ วันไปก็บอพัดได้จะกเลื่อๆพัดก็ได้นอนรับมาเลยพัดพัดไอ้ระการนะหืมอยู่มยอแชมป์ทุกคนเลยม,เมือหัวมยมันกินข้าวแรงก็กินกันไรตัวนึงสี่ห้าคนไม่ได้กินน้ำข้าวคอยก็ได้เอา้าจะออกไปก้านมานมากันรุดน้ำเดียวปุกบพึ่งกับอยู่เมยอแชมปไปผู้เดียวน,นี่แหละ หวังว่าผลโม่ห้ำนะทุกคนเพราะผลมุดผลจิบิมารอบสองนะตัวแรกยังเป็นตะโตรกรีตึงหืดึงหืดตัวประมาณเก้าโมงสิบโมงนี่นะสิบโมงแรกนะนังหวัดมิจิรีบางที่เพราะนกข้อเลยนกข้อมกพอไปตามตูยเลยตูยก็ค่อยหักไวแต่โดนแล้วล่ะมันจะไปกลายมันจักเถอะไปกลายโล่บ่ บางทีพอาใกล้ตินแดงก็มีเลย มันมีพ่อน,นึงทุกคน,ลน,นลเลาะน,น,นี่ก็ไม่มนนเลาะเลยนกคอไปเต้นนี่นกคอตามสูมันแป้นนี่แกเห็นมันสะตามพื้นดินจะลายเนี่ย ขน,นข่อยจะลุกวางมันคว้าตึงหือตึงหืออยู่จักแนวเลือ่อทุกคนมาตุ๊มาแลวม้าแลวโอ้ของแท้ของแท้อีกแล้ว ขอช่องเถอะยิงงบัตรหนึ่งปฏิช่องยังอยู่นะคอามันบรเห็นเลยวหมอนมามโยคออยู่อ่าตรงนี้หนูวายหนูวายแต่ก็นั้นกระจงนะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเข้าไปอ่ะเพื่อนก็เรียบร้อยแล้วโอ้มีเลือกขู่มันยิงลบไปลบมา้ นี่ของแท้ของแท้อีกแล้วโอ้มาเนี้ยเลยที่เราครอรอรอานอตัวทึบตรงนี้อาะมาตะกอนเต็มแหลกลุก่นตีมันสิม,มานเพื่อหรือเ่โอ้มาคนเดียวก็มาเลยนะบไปขอสิบก็ได้ล้วเห็นเธอนึงเว้เวเห็นมะกระโตนี่นะ mấy đàn hà, nó cứ theo tụi con hắc này là, đẹp loí chửi bác, Mình cái cầy đấy, tụi ngài đấy như ngài, cái trống khoai ta Tôi... cái tình này. หมูก็พอทุกคนในาหามายได้หมูนั้นพอก่อนก่อนไก่นี่หมูแล่นที่ทึ่นไปแล้วกัดหมูตัวเดียวนะเนื้มาจิงตามมาบไม่ห้องกระโตมันยังจ้องจ้องจ้อง,อ,งอ,งองไปปืนมันยัดน้อยทิศทิศช,ช้อนเพื่อนเอาไปได้ไดมันคำนี่ไปช้อนเพื่อนยิ่งแป๊ะเชอ่อโก้ยวะกับมันไม่ไม่ไม่ไปได้จ้ะยิ่งบ่ถือมัซ้ำลัดเลาะลงห้วยพุลัดลลลด,ด่านหาบีเห็นอ่ะปะ้าเดาววะไม่ด่านเลยบ่เห็น มาบมาบอีโยเรียบร้อยแล้ว,ลวลบบเลยลงกระบอนเลยเลาะไปต่อแล้วข้อก็ไปเห็นตุ้ยแหละไตาลายแถ่นี่ก็ได้คนณมีคอยมาก้าน ชี่โม่งเนี่ทุกคนตอนนี้นี่เอาเพิกน <re> ุ้งวายกินมะขบกนะมูวายลายนาดรอดแต่มันรักไว้ที่ยิงมันอย่าแจ้งแล้วใส่พังมักเชียงกัดมะกุ๊กเก้แค่หลังเนอห่าถ้าเพิกมันจะได้จุกโตนะดักในเฉินชดแจ้งหมดหละแจงกันยิ่งของหอกโตหอกลายกุ๊กนี้นะมากินมะกรูดขี้ดมะกรูดขี้ด kèm a bốc à, lưới nhưng mà tưng bì rai lê lông gì điện lê tưng bì ô tưng bì xoài tưng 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 ตู้โหนี่มานเด็ดจริคนนึงนัวยไลายตนัวยนะมันกินมัน,บมมน,มมนมงบุกแต่มันเล,ล็บมันมีชึ้งมันเล็บแบตลอดว่าเพื่อนเป็นะเพื่อนนัวยตัวยังง่ายอยู่เลยมีแต่ใช้ชั่งนี้แหละ มีทึงพับบังอุ้มแล้วคุนทึงบุคนเห็นแล้วก็แหลลงฝนค่อยจะตกก็ตึงคือตึะคือมาของฟ้าก็ได้ทีแรกไปอยู่ห้องจิงแจ้งทุกคนเฝิ่งชมฝนค่อยจะตกนี่อ๋อไปที่พักนะฝนอยู่ห้องก็อยู่ก็คืนนี่ไปเบิ่งกบเขาเอไปทางนะหนูหวายหายิ่งหนูไปเต่มเต็มนี่

รับถึงมาแคนี้ได้ป้อไปเชื่อรับอจรย์เจอไปมอยอยู่คือีั้ด้หัวที่พักคักไนทุกคนมาเนี่พราะเราฝนตกห่ำมใช่ไหมได้ทิศมูนะมีเพราะเลยนัวยิ่งกิ่นี้ตื่นเต็มมันนัวอย่างที่จริงหลายทุกคนแต่มันรัก A nook. Nook nữa tiao. Nook chát. Bluôn chook. Nook back. This is some xàm tem này, Nè confair, eh? Né. Soi nè, mượn đi. Hello, nè, Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Hello, หลังจากที่ตื่นนอนมาทุกคนเลยสอยไลเตอร์เลยแต่ก้าเนี่ยว่านอนแล้วก็แจ้งพร้อมแล้าเมืดอ,อย่งอยตุ่มอยูจุกเลยพัดเดี๋ยวมึงทงอ,องฟ้ายจืทองฟ้าสว่างมาแล้วแล้ววะก็เลิกกัน้อกมแล้วลว,วนนนะท่างเขาในผ้านก้อนเพิ่งกรมาเลยกับเขากระทองนะเดี๋ยว,ว่าพัิมานหรือว่านี่มีจิตป้าข้าเจ้าเดี๋ยวจะขึ้นไปถามตรง,ง,งไปก้านไก่เลย แจ้งก้องเพื่อแจ้งแจ้งกับตามาหวนวอนเ่งกับว้าว่ากัอาบมีเต็มร้อยเลยทุกคนเก็บคอนะพอดีเจ้เพิ่นต้มอันขิงน้ำขิงเพืกินไข่เน่แต่ค่อยกินพอได้ขึ้นมันว่าข้าวๆกินประมาณชี้ฮักกึ๊กแล้วกับไข่เน่เชื่อนล่นนะอัน ย้อมใจก่อนแพ้ประตนแล้วเลเด,เดไปคือกะยดแจงเรามาง,ง่่หาเพื่อนคู่ใจมันมีเป็นเจอเหรอโก้ยอมใจก่อนหรแพเจ้าแล้วหรอเนี่ยพ้แเพือพ่อแพอเจ้าแล้วน้ำมหน้าละ่ะใจก่อนมีน้ำมหน้าไหน้ำมยหน้าเลยอ่งทองยังดีได้น้ำ้หน้าอะไรไปาเ ฮั่มอ่ะชั่วฮั่มอ่านเด้อกินน้ำไอ้หนามลุ่มล่าทฮัได้ตัวใหญ่ไปเต็มแม็ดกึนี่จนไ่พอมาเลยก็มาเนี่ยฮะไม่พอไปเลยผัวบังรอตัวนึงเฮ้ได้ไปเลยได้ไปได้ลกเขาหน่อยตัวนึ่งไมันนกเขาประชื้อไป่บังไรมันจะภาพแห้งเมันคนนึงโดนเละยังเลยหอมเล้วหมูเพลือเหมูนี่เนื้ออยู่ใกล้บอดนี่ไปกายจะแช่ อ้ชองควาชามพานะ้ะสุดยอดโอ้คนคนมันชามพา,าได้คนยังไอม,มันมีชามพานี่ไปไปคักเลยไอเบออันกินเียวชาาวนะ่าเนี่ยฟาดผานึ่งหมยแหงบ้าข้าสซอยตมาอยู่โนโนโนเนาะเรู้อัดกาบถ้าข้าสอนมากเเฮ็ดกินกันี่กินเนาเจ๊<ห>อันนี้บ้ช่วยจุบ้ นอนน่นอนนู่วมีวะพักนะพักกะอาเราีได้แล้วเมื่อคืนนี้เปลนเล่นมาอยู่มนเยอะมัโอ้หาหมูแล้ววนี้ครับหมูทั้งหี้ทั้งหามเลยลึกเลยเนาะเป็ลายเนาะมาก็มูมาถ่ายเลยมาถ่ายปต้นนูแหละมาถ่ายเนาะมา่ยหูโอ้เป็นลายเนาะฮือมาแล้วเรื่องมดเด้บุกระาน บรรยากาเอาแล้วแต่งรรยากาศเลยนะเอนี่นีงวามนะกาผมวันนี้ซ้ำขาตัวเพจมาชนี่มีตัวน้อยชนี่้เหมอนกาในแดงเนี่ยเดี๋ยวพี่ลึกเนาะเพื่อเห็นเลยเหมือนเตไลายเนาะปันเ้าเน่เ้ยปันเท้าปันเ้าอยู่หันติบหิ้มาแค่เนาะ้กีเขาห่าทองจินเ้าเลยได้เพื่นเลยเฮ้ยเลยให้าน ไม่ไปแล้วแม่งไม่มาแตงคัยุ่งด้วยอ้มบการแรงะเบงนี้ครั้งแรกไว้นะครั้งแรกวะครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตมาดดูกันหมาด้องพัดๆอาจารย์วะอหัวข้อเดิเดี๋วอาจารย์พัดเลยมาแล้วก้อนนี้ได้เห็นมาแต่ติไขเตะเทงหนุยอยู่เตะหน่ยตัวนี เชื่อันดงไวเอ็กิงข้าวแล้วใช่ไหมกระจงแล้วล่ะโมไม่ครไปเลยคมันนี่ได้มาละไม่ครเน่ยน้อไปแล้วมีมครเนี่คักยังไงเอ้ยมากรบต้นละอเลืดชมมาตะเบไรเาปนี้ยิงตัวไม่ได้มันไปความมันจร่หมูลายนาะ เปนกระเดได้บ่อฝนใเนกหือฝนนะพ่อุนเฮ้ยเรามาเพื่อจจุกินจสจุกานจะได้แต่ไม่ได้หมูย่างหน่อยท่านคักเลยไม่แก่นยังดีไม่หกกระดองไม่แดงเบื่อนน้ก่ไม่เคยกินจกเธอได้แต่เกิดไดวันหนใหญ่เพือเนาะใหญ่บามันเยมันเป็นสองชายพัดในกระจุงไง กรจงกจงควายครับกรจงเพลนนเนนกระจ่งโง่กจงควายก็กระจงโง่เไหมกรจงแบ่นมันวยง่ายเหอเห็นได้ตัวน่อนมดตเลยตัวนั้นยังอ่อนตัวนี้แข็งแข็งมวยง่ายมวยง่ตัวชนนี้เลยผันคอนเป็นจัดงตัวนะกินตัวชนี้แล้วสามคนกินมีมด ตัวนึงเอเลยตัวนึ่งนะปีปีอืมขลับปีเอชซีคอมเมนต์มาว่าพี่คุณ้างคันร้างนะชีโคอ๋อยนมานน้ำมันะเมันอ่ะมโนมาอยู่บนโอโนนะ อันนี้มันก้อนเนาะเห็นบโอู้เพลยลายดิอันนี้ไดีเพลย์มันได้เนาอเออขี้เลยล่ะของเพลย์น้นำมัน้ำกลางตรงนี้เนะาะน้ำไดเปอะอ ขามัน้อเท้าแดงคักเลยหลาๆเลยานามาดอนเบิง้งขู้จะกิน<อ>ด้ไดอน,ดนอ่าพาะด้แติงงเชื้เบื้องอันคนแก่สินขาางามไมนูหลายคนนูนมีแต่สินนึงี่ชงวินูทั้งจุแน่ทั้งมาเพเน่พี่ได้แต่ห้ามีพักเชืเ่อแล้ กมันข้าวกับทางข้างๆเนื้อนี่ยเนาะไปนล้วไม่ขอต้นมันแซ่บอยู่แซ่บมดนะข้าวกับแซ่บอันนี้นะผมหายนะแซ่บมดมาเด้อจานเอ้ยเอาเป๊กมาผมเด้อเดี๋ยวรับอยู่ฮันล่ะฮะที่กินข้าเคียงได้ได้จุกขอจุอันนี้บุฟัดใส่โอ๊ะพีมาบลาเอามามาเลยสุดท้ายได้มาเด้อ มันเอามาแต่งอ่อนมั้ยนะพัดผ้าพ้องมาพร้อมทีมันทุกคนน้ำลายพวกอะไรล่ะลายไงลายพวกคือน้ำลายพวกละเร็ปแบบจุข่าโค้งข่าโตเลยนะทีมันนี่ยนะยังไงอะโต้เซนี่บ่ยังไงต้มขมอะไรขมขมมึงกินได้อันนี้นะขมและอัมลำขมัและบดบนกินกินอยู่ป้าจับพัดผมทีวันนี้ได้ไปพั่นกยู่ป้าจับพัน ไำพันที่เละอีละอันนี้ก็แข้มนำมาเก็วับชิ้นเนื้อก่อนินเข้มจงยแจวจำชุดชิ้นอเข้มเอาอันทีมงานคอยกินเข้ม่เข้มไ่กินพรีนี้เจอลายจังงเอเกือรุงนึงรถเกือกะเสีเบเบไปเลยเวลาจะบไม่หดไม่หด อันนี้เขาโพืดอดรอจนี่ก็ได้คอยพิจเด้อนม่มีพักซเีพมึงพร้อมแล้วล่วก็อันนี้เจ้าบุญจัดนอนไปแล้วมัดตก็ยังมัดดีไหนเบมัดครึ่งนึงจริงหดือเปล่าแล้วรับบอไปเนะอ๋อไม่ครับรีบบซีนก็ซอแล้วบอเนีแม่มิดเออนางนี่รับบ้ นางมาไดของแชบเลยโอตอนนี้อยทำอะจากตอนมึงเนาะจำก่อนจำบอนะจำดีบอยกเ่าเอ็ดในเด้อแล้วอะไรพวะจำเที่ยวอะไรจำเที่วน่ะเฮ้อแล้วก็เลี้ยวมได้อันเจี่ยวนครับแ่เป็นเยอะประจานแล้วต้องต้นไงปล่อยตู้แมวที่จมัน ชิมขานึ้อชิมชิมขานึ้มาค่อยชิมเนี่ค่ะได้พานชุดๆๆบออันนี้ก็กินได้เนาะได้ได้เหมือนะชิมตะนเมือนะไก่นะชิมตะคนกับลมแลงมาละนีมาจริงจริงไ่เท่ามันื้อน้ำเลยคตดีเนาะตมันป้ายป้ายป้ายอ่ะพ่อมันมีสดบ่ตะมันเน่น้ำมันนั่นนั่นนี่คือ มันข้าวมันจางเหนรวันข้าวเดียวมดเห็นอื่นเนาะเดี๋ยวขามือะไรเซฟช่วยนะมาผีหน่อยเริ่เฮ็ดอันนั้นล่ะขานะเฮ็ดวช่วยช่นั่งมาเรือยต้องนั่งเรื่อีๆเลยอะไรก็ซิบเลยปากฟังดีเ้าเป็นเผายาพักผ่อน อยูด้วยตัวอยบ่ื่ดมาจะไปอยู่ได oh> ้ไหนเาเยอะผากันผาหลังเี้ยชดไปนั่มเคงเข้ามนออบอเค่งเข้าอเคมีกระดำมนเนี่มีแม่ดำี้น่มันเป็นนันี้ขนาดอยนรู้นนำเนาะเป็นยอดเลยแต่แต่บ่มีผักมีพักเป็นยอดมั้ ชดน้เลยมาม่เอาตัวไม่นี่ได้ดูดามันน่าดีคำนี้ปีตาชดพื่อทุกคนเลยกิต้างใจได้แอันนี้คำตาชดคำตาชดพอดจะนม่อิ่มคำตาชดเอาไหมคำตาชดเอาล้ยไหมคำตาชดมาได้แบ่งมาเสร์โทนี่กเจียนะคอย่าลืมหามาแทนเด้อเพื่อกินเด้อ เช็บ <mud> <laughs> ัตอนีอ <risque> ย่าืมมาทองใจดีแล้ว่ลืมหาประเทศด้ออันนี้เมันลายพูดบอกดีหลายพูดวีได้สดเลยิดเอาอย่าต้นต้นบผกเพชรนะโอเอาินอ้โคบีมีมดละเดดดิละมีอยู่มีอยมดแห้งอย่บนตามโคมีเคอี แม่ยจีทองเมือไดเชิญมอหหันทำตาสดมีสดดอดตาใชพี่น้องลองด้วยตาโสดนะมีโสดแล้วมันนี่มีพักเลยแตงยูเอาแตงเอาอันนี้เขาเอื้นหวานค่อยน้อยเกลิกต่งอันนี้ได้ช้าเพสพี่น้องเอ้ยนี่เดี๋ยวเขาช้าเพสเขาพี่เอื้นมาเพสแบบนี้ มีจำคนคอแก้สีเด้ามาแท้เด้อชุดนี้เด้อรอบก้อนเด้อ่ล่เออแท้ไหนยังตัวเรื่องง่ายกมาวยวเรื่องนะนังหมูตลอดเหมหมูอะไปถ้ามีคนลูกพู้หมูอะนะนงมันมันอันสนอันเอาอันไหมเชือแล้วก็ตักเอาอันเก่าไปเบิดแล้ว ามาด้วยเอฟซีมาฟันเกดของเสียบได้ได้มืนอนไรผ่านคอนจัดเฮ้ยแล้วมันเนี่ยอุมออ้มนาวสาวไอ้ก้นมาแบบหลังทำแล้วเน,ะนาะนายพานงานลงแต่ละครเนาะงานลงทำมันออกับานอนนี่แมเ่อแล้ลข้าวของนอนนอนอู้มันยมีมี่อันข้าวของนอนอู้มันนี่ทำตัวช่วยกับมีมี่มีมีพัก เลือกกลับอยู่นี่ของช่อของของแท้เลยของแท้เผาอยู่ะสมนีแล้วน้ำม้อยมืดอันนี้น่คนมปอะสมนี่ย่างพอกโ้ยมาเีลลงด้วยเสร็อเอ,เอนันแต่นางไหมมักน่ง คำนี้เพ um ้อเอฟซีขอโทษขอพายนำคนไปกินดิบขมยีน้อง่นี้ว่าไปมีพักไหมอมาเช้าโมองรักชื่อประมาณนี้ข้าวขูมีบ้งมั้ยยิ่คือมามาตกแปกตกแปะอย่าอนี เทำอารพวกนีบ่งเลอเลอพวนก้นมาเน้ลายเลยเราจะห้าน้อหนังเนาะโปรเีเออัดยังไปเอาแตงเนี่ยมาทำมา้เไหรุเฮยม่ชุบมโอยโชุบอะไรขางลงขางเธแล้วเอาลงแล้วก่อนไง้มันชุบเอาเลยกันยนัยไหมพัดหวัดิอเพ่อยาก็ ฮะเดอตัวชุกนะเชฟนะเอาแล้วายบ่อนมันต้องมันช้อยบ่มันแน่นี่กับมันนี่มัแน่เลยของกอฮะกองมาลังเลยโอ้ชุกขัดไอยนองชุกินดิ่อเดี๋ยวเขาก็มีมัน น,น้ำอิ่มเป็นทีมหอยทุกคนดีพักพอดก็ได้เพราะว่าไปเมื่อคืนนี่กะค่อนขอ้างจะแจกมากระพอดีนอนงอยนิดเดียวนี่พอดีท้องฟ้าสว่างเลยกะนอนพักพอดแล้วไงอ้าวคลิปนี้กะมามีพลายกะจะได้ขอจบลงนี้เลยขอบคุณเจอกันที่กี่เขาติดตามการรับชมคลิปหน้าวิดีโอหน้าทุกคนพอดี๋หม่